สวัสดียามเช้าจากแหลมแม่พิมพ์นะจ๊ะทุกท่าน บรรยากาศดีๆเช้าๆแบบนี้นะจ๊ะ เราจะออกไปหารับประทานอาหารนอกบ้านนะจ๊ะสำหรับคุณสามีแล้วก็คุณลูกสาวนะจ๊ะ นี่ก็คือธรรมชาติรอบๆหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แล้วก็สวยมากๆนะคะ ในหน้าหนาว อากาศดีอุ่นๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ ตรงตรงถนนข้างนอกเนาะ ก็รถไม่ติดอ่ะกำลังสบาย นี่ก็คือแหลมแม่พิมพ์ของเราจ้ะ สวยไหมยามเช้า สวยสดงดงาม โอ้ทะเลแสนงามอ่ะเจ้ยนั่นก็คือร้านอาหาร หรือว่าร้านอ่าอะไรนะ ที่ขายอาหารทะเลอ่ะทุกคนสดมากเขาบอกเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะจ๊ะเดี๋ยวก็ให้มาชมดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลแสนงามตอนนี้ก่อน สวยมากๆ ทะเลหน้าหนาว อยากบอกว่ามีคนดำผุดดำว่ายอยู่ตรงนั้น โอ้แม่ก้า ก็ยังจะมีคนเล่นน้ำแต่เช้ามากเลยจะบอกให้ สวยไหมพระอาทิตย์ตอนเช้า อากาศเย็นๆสบาย ไม่ร้อนมากมาย และทะเลไม่เหนียวด้วยนะจะบอกให้ที่เนี่ยขอบอกน้ำทะเลก็สวยมาพักผ่อนมาฮีลใจที่นี่ได้นะจ๊ะทุกท่าน เช้าๆแบบนี้ก็ต้องคาปูชิโน่นะคะ ตอนเช้าแล้วก็นี่เลยจ้ะอาหารเช้าของลูกๆ เอออันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่กุ้งจากกุ้งสดๆ สวยมากและสดมากขอบอกเลย ถ้าใครไม่มีไอเดียที่จะไปไหนตอนหน้าอ่าเทศกาลปีใหม่นี้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่แหลมแม่พิมพ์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 อาหารทะเลสดใหม่ราคาย่อมเยาและมีบริการปิ้งย่างให้ด้วยนะจ๊ะ จะบอกให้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  นี่ดูหอยซะก่อน ใหญ่ไหมพูดเลยว่าใหญ่มากทุกท่านแล้วก็มีปลากระพงขาวโลละร้อยหกสิบไม่อยากจะบอกราคาและนี่ก็แมงกะพรุนนะคะ ที่บ้านเรียกเอเลี่ยนจ้ะและนี่เห็นไหมสดสดสายสดนี่ของสดสดแซ่บบัวเบิ่งก่อนมาเด้อ take a look take a look นี่หอยหอยหอย หอยแมงภู่เขาบอกว่าถูกมากด้วยเฉพาะร้านพี่คนนี้ขอโปรโมทให้พี่เขาหน่อยยิ่งใหญ่ทะเลสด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 นั่นแหละแม่พิมพ์นะจ๊ะ ดูนี่ดูปูปู โอ้โห มีไข่ โอ้ย ต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่าเนี่ย ให้ดูไข่ปู <laughs> ไม่ใช่ ไม่ทะลึ่งนะ นี่มีกุ้ง กุ้งน้อยๆ กุ้งน้อยๆ ที่จริงไม่น้อยนะจ๊ะ กุ้งสดจะหมายถึงกันนะ แต่ว่ากุ้งเขาน้อย แต่เขาก็เอากุ้งทิ่มหัวให้ไงสดไหมสดไหม และนี่ก็คือ <laughs> ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ลวกมาแล้วเรียบร้อย สดไหมเขาบอกว่าอร่อยนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วยพูดเลย นี่ก็แค่จัดฉากให้ดูเฉยๆนะว่ามันใหญ่จริง ที่จริงอะกินนะมูมามกว่านี้ <laughs> และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาแล้วก็ปลาหมึกนะจ๊ะตอนนี้นอนอยู่นอนรอเราอยู่ในช่องเย็นแล้วนะจ๊ะ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้ฟรีนะจะฟรีเขาแถมมาให้ รสชาติก็อร่อยดีนะไม่ขี้เหร่จะบอกให้แต่ก็ไม่ถึงกับว้าวแต่ก็แซ่บเวอร์ ขอเบียร์หน่อยอย่างนี้ต้องขอเบียร์วุ้นนะจ๊ะทุกคนถ้าใครยังไม่มีไอเดียที่จะไปไหนหน้าปีใหม่เทศกาลปีใหม่ตอนนี้เนาะก็ยินดีต้อนรับที่แหลมแม่พิมพ์นะจ๊ะบรรยากาศอบอุ่นอากาศเย็นๆเบียร์เย็นๆอาหารทะเลสดๆโอ้ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วทุกท่านท่านขออนุญาตจบการรายงานไปตั้งแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะขออนุญาตไปรับประทานก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ทันแม่ไปแล้วจ้า ก่อนไปก็ยังไม่สนิทใจเท่าไหร่ลืมที่จะพูดคำนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะมิตรรักแฟนเพลงท่านผู้ชมทั้งหลายขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ไปด้วยกันเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ